สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทย แม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Character คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่าน หาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย ภัตตาคารเล่งหงต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปีบริหารความอร่อยโดยเฮียซงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ เรากลับมาพูดคุยกับลุงเสวีนะครับจากซุปเปอร์สปาร์คกันต่อครับลุงเสวีครับพอไปออก โชว์เรียกว่ารถโชว์ก็ว่าได้นะที่คลองถมอะไปโชว์สิ่งที่ตัวเองคิดประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วลองขายดูปรากฏว่ามีคนตอบรับลูกค้ามีก็เลยคิดการใหญ่เลยตอนนี้จดอนุสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บก็ผลิตสินค้าออกมาขายถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้การขายสินค้าลักษณะของลุงเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือคนซื้อไปต้องไปประกอบเองต้องไม่ยากลุงช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์อันนี้เนี่ยที่เอาไป
ครับผม
เพิ่มเรื่องกำลังรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันติดตั้งยังไงครับลุงครับ
ครับผม เอ่ออุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย มันจะเป็น ตัว ปลั๊กหัวเทียนเรียกว่าปลั๊กหัวเทียน นะฮะ
ครับ
คือเวลาเรา ประกอบเนี่ยเราต้องหมุน ปลั๊กหัวเทียนเดิมออกแบบนี้นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือออก
ครับผม ครับ
ถอดออกนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เมื่อเราตัวใหม่ใส่เข้าไปก็หมุน ตามเข็มนาฬิกา
ตามเข็มนาฬิกา
ครับผมหมุนจนแน่น
เข้าไป อืม
พอแน่นเมื่อไหร่แล้วก็หยุด ใช่ไหมครับแล้วเราก็นำสายที่พร้อมปลั๊กหัวเทียนเนี่ยไปเสียบเข้ากับปลั๊กหัวเทียนเดิม
ครับ ครับผม
ครับผมหัวเทียนเดิมเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ต่อสายดิน
อืม
เป็นอันว่าเรียบร้อยง่ายมาก
ง่าย ง่ายมากเลย
ครับผมพอต่อสายดินเสร็จลองขับดู
ครับ
หนึ่งรอบมาเร็ว สองกำลังขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
สามควันออกน้อย
อืม
นะฮะเผาไม่หมด
ครับ
นะลูกค้าติดใจ
อืมที่สำคัญเราสามารถเติมกับน้ำมันอะไรก็ได้
ครับผมเว้นยังครับผมเว้น
ทุกทุกอย่าง
อี แปดห้า ตอนนี้ยัง
อีแปดสิบห้า ยังไม่ได้
อย่างเดียวครับ
อย่างอื่น อี ยี่สิบ ได้
ได้เลยครับผม
โซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่ง
ครับผม
ได้
ครับผม
โอ้โหเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถ เพิ่มพลังรถได้
ครับผม
ถามหน่อยเถอะราคาเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อตอนนี้เราขายอยู่สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาทเอง
ครับผม
โอ้โหผมว่า สักประมาณครึ่งเดือนก็กำไรคุ้มแล้วมั้ง
ครับผม
<laughs> กับน้ำมันที่เราใช้ถูกไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้ผลตอบรับเวลาเราทำออกมาเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเวลาลุงขายเนี่ยอย่างตอนนี้ที่เห็นอยู่มี packing เป็นเป็นรูปแบบสวยงามเลยนะ
ครับผม
แล้วตอนนี้เนี่ยถือว่าการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยเข้ามาหาลุงเนี่ยส่วนใหญ่เข้าไปพูดคุยกับลุงได้ทางไหนฮะ
ก็ลูกค้าจะโทรมา
ครับ
เขาจะได้ เห็นเบอร์โทรศัพท์
ครับ
จากในอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือจาก YouTube
ครับ ครับ
แล้วก็จะโทรมาถาม ต่อประกอบยากไหม
อืม
แรงจริงหรือเปล่า
ครับ
เราก็บอกว่า แรงจริงแล้วก็สามารถเติมน้ำมันถูกๆ
อืม
อี ยี่สิบ ได้
อ่า
อันนี้เขาเขาเขาชอบมาก
เขาชอบมากเลย
แล้วพวกเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำ
ครับ ครับ
สมัยก่อนนี้ไม่สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้
ครับ
ตอนนี้ยิ้ม
ยิ้มเลยกำไรมากขึ้น
ครับเติมอี ยี่สิบ ได้สบายมาก
ครับ
สตาร์ทติดครั้งเดียว
อืม
นะ
อืมอืม
ซึ่งซึ่ง ทาง เราเราได้ออกในรายการของ Made in Thailand ของคุณโน้ตเชิญยิ้ม
ครับ อ๋อครับผม
แล้วเราได้ ได้การมีการสาธิตการติดตั้งกับเครื่องตัดหญ้า
ครับ
และก็เครื่องมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะฮะอันนั้นจะเป็นรายละเอียด ซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้ได้เลยและการติดหาวิธีการติดตั้งนะฮะ
ทันทีเลย อืม
ติดตั้งแล้วก็สามารถที่จะประหยัดน้ำมันเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เนี่ยเราชอบตรงเนี้ย ครับผม
อืม ก็เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่คนไทยคิดขึ้นเอง
ครับ
เชื่อเชื่อว่าเมืองไทยยังไม่มีใครคิดใช่ไหมฮะ
จะจำท้องตลาดไปไปดูแล้วลอง search ดูแล้วก็ยังไม่มี
เพราะว่ามีคนเดียว
ครับผม
แล้วก็จดอนุบัตรสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ ครับผม
ที่สำคัญถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ใช้มอเตอร์ไซค์ดูอยู่สงสัยรถมอเตอร์ไซค์ประเภทไหนบ้างที่ใส่ไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ได้บ้าง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรถมอเตอร์ไซค์ที่มีหัวเทียนนะใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลยครับ
อือหื มเรียกว่าถ้าหากว่าใครดูอยู่นี่ตอนนี้คันไม้คันมือแล้วล่ะ ที่สำคัญความปลอดภัยก่อนดีกว่า หลายท่านคงอยากจะเชื่อว่าเอาไปใช้ได้ safety มันจะมีผลอะไรกับเครื่องยนต์ไหม
เอ่อเราได้ทดลองมาแล้วสองปี ดูว่ามันความแข็งแรงมีไหมปรากฏว่า ไม่มีปัญหานะ
ครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการแตกเกิดบ้าง ของผมแตกเพราะว่าเราทดลอง
อืม
ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ย
ครับ
บางทีมันแตก
ครับผม
มันก็ยังไปได้มันก็ยังไม่เสีย
ครับ ครับผม
นะ ก็อยากให้มันเสียก็เอ๊ะเมื่อไหร่จะเสียสักที ก็หา หาเวลาเสียไม่เจอ
<laughs> ก็เรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คนไทยคิดขึ้น
ครับผม
Made in Thailand แต่ว่าคนไทยใช้ได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของรถมอเตอร์ไซค์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สอง
ครับผม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของรถมอเตอร์ไซค์สองล้อใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด
แถมยังมีเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำ
โอ้โหเรียก
เว้นแต่เครื่องอ่าเลื่อย เลื่อยเลื่อย
เลื่อยเหล็กนะ
เลื่อยอ่าเลื่อยเหล็ก
เลื่อยอัตโนมัติที่สูบ
เลื่อยเลื่อยเลื่อยที่ตัดไม้เนี่ย
ดึงนี่ อ่า
มีปัญหาเพราะว่ามันมีฝาครอบ
อ่า
เมื่อฝาครอบลงมาปิดไม่สามารถจะใส่ซูเปอร์สปาร์คลงไปได้
อ่า
ไอ้ฝาครอบนี่กันฝุ่นไงฮะ
ถ้าถอดฝาออก
ถ้าถอดฝา
มันก็ไม่ได้อีก มันต้องกันฝุ่น
เดี๋ยว ฝากันฝุ่นฝุ่นลงไป
อืม
อันนั้นขอว่าอย่างเดียว และอีกอย่างไอ้เครื่องตัดตัดไม้เนี่ยเขาห้าม
<laughs> ครับผม
เขาห้ามไม่ให้มี
ครับผม <laughs> ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์เรื่องราวของเครื่องยนต์ที่ใช้หัวเทียน
ครับผม
ได้เรียกว่าครบเลยนะครับ ที่สำคัญพูดคุยกับลุงเสวีมาเนี่ย มันไม่ได้ใช้ยากเลยนะ ประกอบเองก็ได้นะครับ และถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถซื้อแล้วก็ไปประกอบเองที่บ้านเลยก็ได้ แต่ผมสืบทราบมาครับลุงเสวี
ครับผม
ว่าลุงเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์ตัวยงเลยอะนอกจากที่จะคิดค้นสินค้าซูเปอร์สปาร์คขึ้นมาแล้วเนี่ย ที่บ้านของเขาของลุงเนี่ยยังมีอย่างอื่นอีก นอกจากข้าวนี้นะ
สาม
ที่บ้าน
สามสอง
นอกจากที่ผลิตเครื่องอุปกรณ์ซูเปอร์สปาร์คแล้ว ที่บ้านที่โรงงานของลุงยังมีเครื่องมืออะไรที่คิดค้นขึ้นมาอีกมากมายเลย ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับ
ครับผม ก็มี อุปกรณ์ตรวจจับแก๊สรั่ว แอล พี จี เอ็น จี วี ซึ่งตัวนี้เราได้จดเรียก สิทธิบัตรไว้แล้ว
ครับผม แล้วมีอะไรอีกครับ นอกจาก
ครับผม
นี้
จริงๆเนี่ยผมผมทำ ทำปืนลม
อืม
ซึ่งปืนลมนี่ผม ปืนลมที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเป็นปืนลมที่แรงมาก
ครับ ครับ
แรงมากเพราะอะไร เพราะสามารถสูบได้กี่ครั้งก็ได้
อ๋อปืนอัดลมเนี่ยนะ
สามารถ ครับผมแรงกว่าของฝรั่ง
โอ้
เพราะว่าเรา สามารถสูบได้โดยไม่จำกัด
อัดลมเข้าไปได้
หาอัดลมเข้าไปได้จนกระทั่งว่า แรงแรงมากๆ
ครับผม
แต่อันนี้ มันผิดกฎหมาย <laughs> ทำไว้
ทำไว้
ทำไว้เล่นๆครับผม
เล่นๆเอาไว้เล่นๆแล้วมีอย่างอื่นไหมที่สามารถทำออกมาแล้วแบบชีวิตประจำวันของคนทั่วไปเจอผลิตภัณฑ์อย่างนี้แล้วเอ้ยน่าสนใจ
ครับผม แล้วก็มีพวกไอ้ที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือ อ่าเครื่องทำไอไอหมอกสำหรับติดหน้าพัดลมต่างๆซึ่งหน้าร้อนตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้ห้องอุณหภูมิเนี่ยเย็นขึ้นไม่ต้องมีใช้แอร์
อืม อ๋อครับอย่างที่เขามีขายกัน
ฮะ ติดนะ ครับผมแต่แต่
ไปติดอยู่หน้ากากแอร์หน้ากากพัดลม
คือคือที่เขามีขายเนี่ยเขาจะมาเป็นชุดเลยพร้อมกับพัดลม
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ย มันเป็นกระป๋องเสียบปลั๊กไอไอมันก็จะขึ้นมาตามท่อ
ครับ
แล้วได้พัดลมไอพัดลมก็จะพัดเข้ามาทำให้ห้อง
อืม
ลดอุณหภูมิลง
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อครับ
อันนั้นเรียกว่า เครื่องทำไอหมอก
นั่นก็คือเป็นเครื่องซึ่งเราขายแล้วก็สามารถเอาไปใช้เพื่อที่จะเพิ่มความเย็นจากไอไอหมอกตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
โหคิดได้ยังไงอ่ะผมว่าลุงเสวีนี่น่าจะจบวิศวะอะไรมา <laughs> แต่ว่าคนไม่ได้จบวิศวะมากลับคิดเรื่องราวได้มากมายกว่านี้ แล้วมีอะไรอีกไหมฮะที่ลุงบอกว่าคิดแล้วทุกบ้านเอาไปใช้ได้เลย
ก็มีรอบดักปูไฮเทค
เป็นยังไงอะครับ
รอบดักปูไฮเทคก็คือ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ย ทางพวก ไปจับปูต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีตัวรอบ แล้วก็จะมีลูกลอยสีแดงๆเมื่อไปปากน้ำแถวน้ำที่ที่มีโคลนมีอะไรเนี่ย
ครับผม ครับ
เขาก็ทิ้งลงไป
ครับ
รอบมันก็จะไปวางอยู่ข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ข้างบนมันก็จะมีลูกลอยลอยอยู่เหนือมันสีแดงๆใช่ไหมฮะ
ครับ
พอ ทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วพวกนี้ไปไปไปดูว่ามีมีมีปูอยู่อยู่ในรอบหรือเปล่า
ครับ ครับ
คือถ้ามีปูก็สาวขึ้นมาแล้วก็จิบปูไป
ครับ
ทีนี้บางครั้งมันหาย
อืม
อ่าตอนแรกก็ก็ปูหายก่อน
ครับ
เอ๊ะเหยื่อก็หมดปูก็ไม่มี พอวันที่สอง
<laughs>
อ่าหายทั้งรอบหายทั้งปู
ทั้งปู
พอดีเพื่อนเขาเขาเขาก็มาคุยให้ฟังก็เลยบอกเออเดี๋ยวทำให้
ครับ ครับผม
แต่อันนั้นยังไม่ได้ทดลองแต่ก็ใช้ได้คือหลักการมันใช้ได้
ครับผม ครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์
นะครับ ครับผม
และมีอีกไหมครับ
ก็มีดักแมงวัน
โอ้เป็นยังไงดักแมงแมงวันเพราะว่าคนไทยกับเรื่องแมงวันนี่มันเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะลุง
คือคือดักแมงวันเนี่ย ผมไปได้ไอเดียหรือความคิดจาก ตอนที่ไปทำเหมืองที่เชียงใหม่อำเภอฮอด
ครับ
ทางเหนือเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนี้เขาไม่มีตู้เย็น
ครับ
เมื่อเขามีงานเทศกาล ปีมงปีใหม่เขาก็ฆ่าหมูฆ่างัวฆ่าอะไรเนี่ย
ครับ
ก็แจกกันไปตามหมู่บ้าน
ครับ
เสร็จแล้ว พอแจกไปมันก็มีพวกหนังพวกกระดูกอะไรพวกเนี้ยก็ไปทิ้งไว้
ครับ อืม
เพราะกลัวว่าแมงวันก็ไปไปเกาะไปตอมไปกินเขาก็ทางเหนือเขาก็
อ่า
สาน สานด้วยไม้ไผ่นะฮะ
ครับ
สานด้วยไม้ไผ่แล้วก็ ดักแมงวัน
อืม
สามารถดักเป็นกิโลกิโลได้เลย
เหรอ
ครับผมทีนี้ผมก็เลยเอาเอาไอเดียเข้ามาบอกเอออย่างนั้นเรามา มาทำไปซื้อตะกร้าสองใบมาซ้อนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เจาะรู
ครับ
อ่าแล้วก็เอาไอ้ดักไอ้ที่แมงวันชอบนะฮะพวกน้ำปลาหรืออ่าไก่ค้างคืนอ่าไปดักไว้
ครับ อะไรที่มีกลิ่นนะอ่า ครับ
แมงวันมันก็จะมามันก็จะบินขึ้นไปมันก็จะอยู่ในนั้น
ครับ
มันก็ใช้ได้
เรียกว่าเข้าได้ออกไม่ได้
ครับผม
เสร็จเราเลยนี่ก็คือเป็นภูมิปัญญาไทย
ครับ
ที่นักประดิษฐ์อย่างลุงเสวีเนี่ยนำมาพัฒนาให้คนไทยในยุคสมัยนี้สามารถใช้ควบคู่กับชีวิตประจำวันได้ด้วยโอ้ถือว่าลุงเสวีนี่เป็นหนึ่งนักประดิษฐ์คนหนึ่งซึ่ง
ครับผม
เรียกได้ว่าผมขออนุญาตเรียกว่าแม็กไกเวอร์ไทยแลนด์กันแล้วกัน <laughs> เพราะว่าคำว่าแม็กไกเวอร์เนี่ยเป็นพระเอกหนังเรื่องหนึ่งซึ่งเขาเก่งทุกเรื่องทำได้ทุกเรื่องไม่มีอะไรที่เขาคิดไม่ได้แล้วก็คิดแล้วคนก็นำไปใช้ต่อได้ด้วยโอ้โห
เรื่องนี้ผมก็ดู
<laughs> ถือว่าน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยครับลุงครับโอ้โหคุณลุงเสวีครับพูดคุยมาสนุกสนานมากได้ความรู้ด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าครับผมขออนุญาตส่งลูกชายผมนะครับนิกเล่งหงเนี่ยไปเที่ยวที่โรงงานของลุงเลยนะจะได้นำภาพความสนุกสนานแล้วก็ไอเดียต่างๆที่ลุงเก็บไว้ไม่ค่อยได้ออกหรือว่าเก็บแอบไว้ไม่บอกใครเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่นู่นและนำภาพมาฝากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันและติดตามชมกันช่วงหน้าครับ